ไชเหรอคะสวัสดีค่ะคุณมีนค่ะทั้งคู่ยังไม่คุยกันเลยค่ะได้ค่ะคุณดิวาเดี๋ยวมีนจัดการให้เองค่ะสวัสดีค่ะคุณดิวานี่ไปรู้จักขเขาได้ไงอะ่ะ เอ้านี่ใครคะแฟนคุณนี่โปรดิเซอร์มือทองเลยนะคอนเนคชั่นแค่เนี้ยจิบจีบเก่งจริงจริงมึงสรุปเขายังกดกันอยู่ปะโอ๊ยนี่กูไม่รู้เจตนามึงแล้วนะเนี่ยมึงอากติจังวนะไิเ้เนปอ้าวอันเนี้ยกูพูดจริงไอ้ขี้ล้วก็เพื่อนเรามันยังไม่คุยกันเลยวะฮะทำไมสองคู่นี้มันยากเย็นจังวะกูว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างทำอะไรอยู่ออยเอาแบบนี้วะเลิศแน่นอนปล่อยให้กูเจอกันได้เลยแฟนสนที่มเพี่แม่ผ่านการสวัสดีค่ะพี่พุทธ มีนนะคะครับได้เลยครับสู้เยนี่ทำไมต้องทำขนาดนี้อะคะดูไม่ออกเลยเหรอคะเราไม่ได้ชอบกันนะคะคุณคริสอ้าว ความจริงเราได้ดูคลิปสัมภาษณ์เมื่อปีที่แล้วของการกับพีชคำพูดครั้งนั้นความรักของการกับพีชมันช่วยเราเยอะเลยนะรู้ไหมจริงๆเราเป็นเลสก็พอจะรู้มาบ้างค่ะนั่นแหละค่ะตอนแรกเราไม่เคยยอมรับในตัวเองเรากลัวจนอยากออกจากวงการแต่หลังจากที่ได้ดูคลิปของทั้งคู่ เราเลยอยากลองสู้ดูอีกสักครั้งค่ะ